สบายดีสบายดีอ่าอีกครั้งเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่พวกเราจะมาปลูกมักถั่วดินเนาะทุกคนเดี๋ยวสาวนกจะเป็นคนสักลุงแล้วก็ให้สาวลีเมทัลมิดแล้วก็สาวติ๊กเนาะปลูกตามหลังเดี๋ยวบรรยากาศนั้นจะเป็นแนวใดก็รับชมไปพร้อมๆกันเนาะทุกคนเนาะเอ้มาเอ้ยนกอีสักลุงฮะเด้อเอ้ยนกเป็นคนสักลุงเนาะมีเท่ามิดแล้วก็สาวนี่สติ๊กพากันปลูกเด้อนี่เนี่ยกันปลูกไปปลูกไปแล้วเห็นกกอันนี้แล้วกันดึงออกได้เด้ออ่ะนี่ฮะ
มันตั้งละเอียดปลูกสาลี่ตายหมดนะ
บ่น้องอันนี้บ่ได้ปลูก
ไม่ได้ปลูกนะ
มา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 เดี๋ยวปลูกห้างได้จักหน่อยเนาะมันทั่วดินป่นบ่คือมันทั่วดินแรงใส่เฮียใส่อันใส่อันละซองแบบนี้เด้อ
อืม
ซองแบบนี้อืม
อืม
แบบนี้
อันนี้เชิญแล้ว
รีรีมาใส่เลยเอ้ยนกอีสัก
ชักก็บ่เป็นหยังน่ะเอื้อยชักสองคนเอา
ยันรีสักบ่เป็นนะยันมันที่โหดมันห้าโหด
พ่อมบอกเอื้อย
นี่ลิมาสักทางนี้ฮะปุ๊กมาเชื่อเออใส่แล้วผมบ่บ่หาสักก็ได้ลิเอ้ยนกสักก็ได้ใส่อันไปใส่น้ำเขาเลยไปน้ำคือคือว่าบ่ดังก็เดี๋ยวเด้อคือบ่ดังเนาะนี่สร้างไส้เนาะอุ้ย สั่งใส่แล้ว ดึง อ้าว เอวอ้าว ดึง ดึงกกนั้นออกเด้ นี่กกอันนี้ ดึงออก
ชีวิตเกิดมาโศกสตาเลือกเกิดบ่ได้
โอ้ยห้างหดเนาะ บนฮีบนห้างป้ายเสนี่เนาะ
เป็นคนทุกข์จนเข็นใจ สำยังอาศัยไผดงพงป่า ศาสตร์นี้ตำต้อยน้อยใจในวาสนา ไผเดจะมาเมตตาเห็นคุณค่า คนป่าเหล่านั้น อาศัยป่าเขาภูมิลำเนาแห่งนี้มานาน กินเผือกมันเป็นอาหารเพื่อสวยประทังชีวิตวันวัน จะมีภัยเห็นแสนลำเค็ญทรมานฝนตกห่ำเปื้อนกายหนาวสั่น หลังคาบ้านห่มไม้คือ เอาแสงเดือนเป็นเพื่อนสองทาง ยามเหงาอ้างว้างเอาเสียงนางสนีเป็นเพื่อน เอาใบตองเป็นที่นอนห้องกายเปื้อนเอานกกาเป็นเพื่อนเหมือนเฮาบ่มีความหมาย ต้องอดสู้ทนเมื่อเป็นคนซื่อสาเกินไป นอนดินแม้นกินยอดไม้จำใจเฮาจนทนหิวบ่ได้ วอนผู้ใจบุญสวยเกื้อกูลคนจนยากให้ ขอเพียงมีผ้าห่มกายแบ่งปันให้สาวเผ่าตองเหลือง เอาแสงเดือนเป็นเพื่อนสองทาง ยามเหงาอ้างว้างเอาเสียงนางสนีเป็นเพื่อน เอาใบตองเป็นที่นอนห้องกายเปื้อน เอานกกาเป็นเพื่อนเหมือนเฮาบ่มีความหมาย ต้องอดสู้ทนเมื่อเป็นคนซื่อสาเกินไป นอนดินแม้นกินยอดไม้จำใจเฮาจนทนหิวบ่ได้ วอนผู้ใจบุญสวยเกื้อกูลคนจนยากให้ ขอเพียงมีผ้าห่มกายแบ่งปันให้สาวเผ่าตองเหลืองขอเพียงมีผ้าห่มกายแบ่งปันให้ สาวเผ่าตองเหลือง
มาแล้วมาแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วบ่ มาแล้วบ่ มามาแล้วบ่ นี่
อันนี้ยังบ่ได้สัก
เออบ่สักก็ได้มันโมกุกมักค่ะ อ่า
ยังซ้ำอัน
อ่าฮั่น
นั่นก็สิยังซ้ำอัน
ยังสามอัน อ้าวสนี่ คุกพิเศษ
เจ้ามัดหนึ่ง
เออฮิฮิฮิ น่า น่าเรียบร้อย เก่งเก่ง พักผ่อนได้วันเนี้ยเออเอาเสียมไปไว้ให้ได้เด้อ เสียมฮะเออเอาอันหัวสีไข่เด้อเด้อลีเด้อ หัวสีไข่ไปไว้ใส่ต้มจีนเนาะ เอาแกงผักเอาเฮ็ดอีหยังใส่ก็ได้หมด
ยกพยางใช้ยาชุบ
อ่าเอาเก็บไว้ ทุกอย่าง นี่ ในที่สุดก็ปลูกเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ปลูกแล้วแล้วเนาะ นี่ อ่าผักบงที่ สาวนก สาวลี ได้ปลูกเนาะ บ่าวบุญนำก็ได้คิดห้องห้างบ่าวบุญนำพา พวกเขาปลูก นี่ทุกคน งามทุกคน งามงามเลย นี่ ตัวนี้จะเป็น อ่าสาวลีแล้วกับสาวนกปลูกส่วนตัวนี้จะเป็นสาวลี กับบ่าวบุญนำปลูก เนาะ นี่งาม อย่างส่วนผักสาบนั่น จะได้ปลูกผักกาดผักอหย่างเนาะ เอาโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี